อบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC แล้วก็คนที่เข้าใจประเด็นที่เรื่องสมรสเท่าเทียมผมพูดเรื่องสมรสเท่าเทียมหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมเลยนะครับ ผมเห็นด้วย ชายจะแต่งชายหญิงจะแต่งหญิงอะไรนะครับ เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยนะครับ แล้วก็สุขใจเขาสมหวังทันทีเขารอมาทั้งชาตินะครับ กฎหมายก็รับรองแล้ว ผมไปว่าตำรวจ ว่าตำรวจครับ แต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนมันก็ไม่เป็นไรครับ จะแต่งไปทั้งสองคนก็ไม่เป็นไร แต่มันมีแต่งไปคนหนึ่งนะครับ ฝ่ายเจ้าสาว เขาไม่ได้แต่งนะครับ ฝ่ายชายแต่งนะครับ <laughs> ฝ่ายชายแต่งนะครับ ก็ ผมว่าตำรวจผมนะ ผมว่าตำรวจผมครับ แล้ว ผมไม่ได้ไปว่า เรื่องสมรสเท่าเทียมเลย LGBTQ อะไรนี่นะครับ ผมไม่ได้ไปว่าเห็นด้วยนะครับ แล้ว ระเบียบมันมาเนี่ยระเบียบมันมีอยู่ครับท่านมีโทรศัพท์ในมือเนี่ยท่านก็ไปเปิดดูครับ ท่านเปิดในเน็ตดูก็ได้ครับ ถามว่าข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติตัวอย่างไร นะครับ เมื่อแต่งเครื่องแบบนะครับ ข้อ 10นี่เขาระบุชัดเลย ว่าข้าราชการตำรวจทุกคนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัดเมื่อแต่งเครื่องแบบ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ เช่น ยืนกอดอกก็ห้ามล้วงกระเป๋าก็ห้ามยืนพิง กำแพงก็ห้ามเท้าแขนก็ห้ามเท้าเอวก็ห้าม นั่งไขว่ห้างก็ห้าม เขาเขียนไว้ในวินัยตำรวจเลยนะครับเขียนไว้ชัดเจนเป็นตัวหนังสือเลย ห้าม แสดงกิริยาท่าทางดูหมิ่นหรือเหยียดหยามประชาชนนะครับผมว่าตำรวจ วันนั้นเขาไปจดนี่มันไม่มีปัญหาถ้าเกิดเขาไม่ไปหอมแก้มผมว่านี่คือประเด็นหอมแก้ม นะครับ ผมว่าประเด็นหอมแก้ม นะ ไอ้ห่าอธิบายก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ มีคนมาบอกผมว่า ไอ้นวัด มาว่าผมนะครับบอกว่ามึงแก่กะโหลกกะลาไม่เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น เฮ้ยผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่ได้ไปว่าคู่อื่นเขาไปจดกันกี่คู่แล้ว นะแต่ผมว่าไอ้ตำรวจผม ทำไมผมใช้คำว่าตำรวจผม ทั้งที่ผมเกษียณมาแล้วก็มันยังทำหน้าที่กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจไงพิจารณาวินัยตำรวจโทษตำรวจอยู่เนี่ย ผมเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานไปทำไม่ถูกก็ต้องบอกว่ามึงไปทำหาอะไรวะ นะครับ เปิดเน็ตดูซิว่า ตำรวจเขาเวลาแต่งเครื่องแบบเขาบังคับยังไง นะครับ เขาบังคับยังไงผมว่า เขา แล้วคุณณวัฒน์มันรุ่นน้องผมนะคุณจะทำมาหาแดกอะไรก็เรื่องของคุณทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ผมยังไม่ไปเสือกเรื่องของคุณเลย ผมไม่ได้ไปว่าไอ้แจน LGBTQ อะไรนั่นนะ คุณอ่อนกว่าผมมาก้าวร้าวขึ้นมึง มันไม่ดี นะครับ ผมให้เกียรติคุณนะคุณไม่ให้เกียรติผมกูก็ไม่รู้จะให้เกียรติทำอะไร นะ คนเรามันต้องมีกฎระเบียบวินัย นางงามคุณยังบอกเลยว่าเฮ้ยไปเปิดพุงมันไม่เหมาะสมเอ้า ทีลูกน้องคุณบอกไม่เหมาะสมไอ้นี่ระเบียบเขาเขียนชัดเจน ไม่ได้ใช้ดุลพินิจระเบียบเขาเขียนชัดเจนคนเป็นตำรวจไม่ไปอ่านแล้ว หรือครูบาอาจารย์สอนแล้วไม่จำนั่งหลับ เขาเขียนชัดเจน นะครับเขียนชัดเจนเลยครับ ท่านเปิดเลยครับไม่ต้องไปเปิดกฎหมายแล้วก็ถามในเน็ตนะตำรวจต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อแต่งเครื่องแบบ เขาบอกว่า ข้อ10ข้าราชการตำรวจทุกคนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัดเมื่อแต่งเครื่องแบบต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ นะครับในที่สาธารณะ เขายกตัวอย่างด้วยกลัวจะไม่เข้าใจเช่นยืนกอดอก เดี๋ยวเขาว่าตำรวจแอคนะครับยืนกอดอกก็ไม่ได้นะครับล้วงกระเป๋าก็ไม่ได้ยืนเท้าเอวพิงแขนพิงขา ขากเสลดยังไม่ได้เลย จะถุยน้ำลายอย่างเงี้ยไม่ได้ท่านให้นางงามท่านแต่งตัวสวยๆแล้วลองขากแล้วถุยอย่างนี้แม่ นะครับ เพราะนั้นท่านอย่ามาเสือกเรื่องของคนอื่นผมว่าลูกน้องผม หาเรื่อง นะครับ ผมก็ว่าคุณเนี่ย ทำท่าจะดีแล้วนะ จะไปช่วย รื้อฟื้นคดีคุณแตงโมไอ้ห่าแต่ขนนางงามไปแสดง จัดประกวดนางงามบนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าวะ นะครับ คุณมีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่าจะช่วยจริงหรือเปล่าวะ นะครับช่วยจริงหรือจะโปรโมท นางงามคุณนะ คนอื่นเขายังไม่ก้าวล่วงเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ ธรรมดาแต่คุณนี่มันคุณอ่อนกว่าผมนะ ไอเด็กดำเนิน มาขึ้นมึงนะ มันไม่เข้าท่า นะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อที่จริงไม่น่าจะเรียกคุณนะในเมื่อคุณเรียกผมว่ามึงเนี่ย นะครับ จะเรียกนายก็ เดี๋ยวจะโกรธผมอีกว่าไปเรียกนาย นะครับ อย่าลามปามนะอย่าลามปามนะครับทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินจำไว้นะครับ จำไว้ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงคุณรวยกว่าผมถึงผมจะจนก็ตามนะครับผมไม่ได้มีชื่อเสียงแบบคุณนะครับ นะครับ ผมไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแบบคุณนะครับ แต่ผมไม่เคยทำมาหากินกับ เรือนร่าง เขาน่าสงสารทั้งนั้นแหละนางงามเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ อยากเด่นอยากดังหาเงินให้ครอบครัวนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าสมรสเท่าเทียม LGBTQ อะไรเลยนะครับ ผมว่าตำรวจผม ถ้าผมไม่พูดออกสื่อมันก็200,000 กว่าคน ทำหนังสือไปมันก็ไม่ได้อ่านกันผมพูดตรงเนี้ยฟังไปมันจะได้ไม่กล้าทำอย่างนี้อีก แล้วท่านนึกภาพดูนะ ผมนั่งประชุม เอาอย่างนี้ดีกว่าตำรวจเนี่ยเขารับชายไทย ชายไทยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงต้องดึงข้อดันพื้นต้องซิทอัพต้องวิ่งต้องว่ายน้ำเป็นอาชีพเฉพาะ ที่เขาจะเอามาปราบปรามโจรผู้ร้าย และเวลาฝึกอบรมเนี่ย เหมือนผมฝึกอบรมนายตำรวจเนี่ย150 กว่าคนมันนอนเรียงกันเป็นแถวหมด นะครับเวลาอาบน้ำแม่งแก้ผ้ากันทั้งนั้นแหละ และมีไอ้นี่แฝงตัวมาเนี่ยทั้งที่มันเป็นผู้ชายอ่ะ แม่งก็จ้องดูแต่ของคนอื่นแหละน้ำตัวเองก็ไม่ได้อาบอ่ะเพราะทุกคนแก้ผ้าหมดเขาให้อาบน้ำ5 นาทีให้เสร็จ มันไม่มีเวลาจะไปใส่ผ้าขาวม้าแก้ผ้าทุกคน นะครับ แก้ผ้าทุกคน ผมสั่งสอนลูกน้องสั่งสอนเด็กผมเนี่ย ไปหนักหัวพ่อเหรอ มันไม่เข้าท่าเลยอ่ะผมไม่อยากจะยุ่งอ่ะไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าโมโหนะครับ อธิบายไปก็ไม่เข้าใจ ไอ้ห่า กูว่ามึงมาเกาะกระแสมากกว่าเกาะแม่นทุกเรื่อง นะครับ เอาเรื่องอื่นดีกว่า โมโห ไม่ได้คุณจะดังยังไงคุณจะรวยยังไงเนี่ยอย่ามานะครับ ไอ้ทนายอีกคนหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยเสือกเรื่องของคุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนดีนะ ครับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนดีนะ ผมนักสืบ เสือก2 ครั้งแล้วนะหงุดหงิดนะ กับมึงเนี่ย นะครับ ผมไม่เครียดครับ มานะครับ ใครบอกรถทัวร์จะลงกูจะได้เก็บค่าจอดคันละ10 บาท ผมไม่ได้นั่นครับมาเนี่ย มา ไม่ได้อ่าน ใครจะลงอะไรต่ออะไรไม่ได้อ่านครับก็ขอบคุณนะครับมีคนส่งข่าวให้นะครับมีคนส่งข่าวให้หลายๆท่านเนี่ยช่วยชี้แจงทำ TikTok ชี้แจงทำ YouTube ชี้แจงมันไม่ฟังแล้วครับ และไอ้คนตัดเนี่ย เวลาผมพูดเนี่ย ตัด ไอ้ห่าแม่งต้องฟ้องละเมิดซะละมั้ง คุณเอาของผมไปตัดลงเนี่ย พูดก็ไม่ครบประเด็น นะครับพูดก็ไม่ครบประเด็นนะครับ แล้วถ้ามันแต่งตัวมาเนี่ยเป็นสายตรวจไปสองคนผู้ชายเป็นสายตรวจไปสองคนนะพอจอดรถแม่งก็หอมแก้มกันข้างถนนเลยเนี่ย ชาวบ้านเขาจะคิดยังไงอ่ะ นี่ไงเขาถึงต้องเขียนวินัยบังคับเขาไงว่า นะครับ เขาต้องเขียนวินัยบังคับไว้ไงว่าจะแต่งตัวนี่มันจะควรปฏิบัติตัวอย่างไงปฏิบัติตนยังไง นะครับ มันไม่ได้ครับแต่ถ้าจะไปหอมในบ้านอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะครับแต่ท่านก็ไปแถอีกที่ตำรวจแต่งเครื่องแบบไปรีดไถโอ้โหนั่นแม่งตำรวจชั่วไปรีดไถเขาว่ามันไม่ต้องแต่งเครื่องแบบมันก็ชั่ว เขาก็ไล่ออกไป 2,000 กว่าคน 2,000 กว่าคนนะครับ ลูก3 คน 5 คนเนี่ยยังมีดีมีเลวเลยบางคนติดยาบางคนเกเรบางคนแม่ไม่เรียนหนังสือตำรวจแม่น 230,000 คน มันก็มีชั่วบ้างอะหรือบ้านท่านไม่มีญาติพี่น้องชั่วเลยแล้ว นะครับ มันก็มีธรรมดาครับในสังคมทุกวงการนะ ถ้าเขาแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนเฉยๆผมจะไม่ว่าเลย เสือกไปหอม นะครับเสือกไปหอมแก้มกัน มึงโชว์กูรู้ว่ามึงสมหวังในชีวิต จดทะเบียนเนี่ยมันก็เหมือนงานแต่งงานนะครับ เขาภูมิใจนะครับแต่เสือกไปหอม ไอ้ส้น มันน่าเกลียดครับ และผู้บังคับบัญชาเนี่ย เฉยเมยไม่ได้นะ โทษมันไม่ได้ร้ายแรงไม่ใช่ผิดวินัยร้ายแรงอะไรแล้วครับ มันต้องว่ากล่าวตักเตือนกันเรียกมาอบรมกันอะไรกันนะครับ ต้องเรียกมาอบรมมันมีโทษตำรวจเนี่ยมันมีตั้งแต่ ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กักบริเวณกักขัง ตัดเงินเดือนนะครับ โทษมันไม่ได้ร้ายแรงอันเนี้ยมันไม่ต้องถึงมือผมแล้วครับเรื่องเล็กๆผิดวินัยไม่ร้ายแรงครับผู้บังคับบัญชาต้องเรียกมา สอนครับต้องเรียกมาสอนว่าอย่าไปปฏิบัติอย่างนี้อีกนะครับ ไอ้อันนี้ครับ เวลาจะแต่งงานนะ ตำรวจแต่งเครื่องแบบเนี่ยเวลางานแต่งงานเนี่ยนะครับ คุณแต่งไปเลย นะครับจะแต่งชุดถ้าชั้นประทวนเขาจะแต่ง สีกากี นายตำรวจก็จะแต่งชุดขาวถ้าเป็นจ่าบางทีก็ใส่ชุดขาวนะครับแต่เดี๋ยวนี้ในทรงในสิบมันก็ใส่ชุดคงชุดขาวกันแล้วนะชีวิตหนึ่งเขาก็สมหวัง แม้แต่ว่าคุณจะสมรสชายกับชายคุณจะแต่งก็ได้ นะครับผู้ชายเป็นนั่นก็แต่งก็ได้นะครับถ้าเป็นนายตำรวจก็ลอดซุ้มกระบี่ก็เอาเลยนะครับในพิธีแต่งงานนะครับ มันเป็นที่ ที่เขาจัดขึ้นสำหรับพวกคุณโดยเฉพาะ ไม่ใช่ที่สาธารณะที่ไปออกสื่อมวลชน นะครับ หนูไปเปิดศึกษาระเบียบดูเถอะลูกผมไม่ได้โกรธได้เกลียดมึงหรอกนะ ครับ นิสัยผมก็อย่างเงี้ยด่าๆว่าๆสอนๆไปอย่างเงี้ยนะครับ นะ ไม่ใช่สัญญาบัตรไปลอดซุ้มกระบี่ไม่ได้ครับที่จริงประเพณีลอดซุ้มกระบี่เนี่ย <coughs> เขามาจัดกันผมเองก็อคตินะ แต่ว่า เขานิยมกันจนเป็น เรียกว่ายึดถือปฏิบัติกันมาแล้วไอ้ลอดซุ้มกระบี่เนี่ย นะครับแต่ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเอากระบี่ไปตัดเค้กนะครับ กระบี่พระราชทานนะครับ อย่าเสือกเอาไปตัดเค้กนะครับตัดเค้กเนี่ย ต้องเอาของโรงแรมมีดของโรงแรมตัดนะครับหรือโรงแรมจะไปทำกระบี่เลียนแบบมาอย่าเสือกเอากระบี่พระราชทานที่ห้อยอยู่กับเอวเนี่ยไปตัดเค้กนะผิดนะครับ ไม่ถูกกาลเทศะนะครับ